พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยเข้ามาในช่อง YouTube กริชพจน์ Channel แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวครับ ตอนนี้หลังจากที่พรรคเพื่อไทย รวบรวมเสียง ทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย จนได้200กว่าเสียงแล้วนะ ก็อยู่ๆ ก็มีพรรคการเมืองพรรคเดียวและพรรคแรกในประเทศไทย ซึ่งเป็นพรรคที่รักชาติรักแผ่นดินมากที่สุดเลย โดยที่ พรรคเพื่อไทย ไม่ได้ไปกราบเรียนเชิญให้มาร่วมรัฐบาล ไม่ได้มีการจะมาตั้งโต๊ะ แถลงข่าว แต่ ส่ง คุณไผ่ลิก ซึ่งเป็นสสพรรคพลังประชารัฐ ออกมาประกาศ แสดงจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐ ในการโหวตนายกรัฐมนตรี ว่าพรรคพลังประชารัฐก็ไปคุยกันที่พรรค ไปคุยกัน นอกรอบกับสสทั้งหมดของพรรค ก็มีมติว่าประเทศนั้นน่ะ จำเป็นต้องมีรัฐบาลเร่งด่วน เพราะปัญหาหลายเรื่องในประเทศเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วน ควรจะมีรัฐบาล ทางพรรคพลังประชารัฐจึงสนับสนุนพรรคเพื่อไทย โดยไม่ขาดแม้แต่เสียงเดียวจะยกมือให้กับนายกรัฐมนตรีที่พรรคเพื่อไทยเสนอ แม้แต่เสียงเดียวก็แสดงว่ารวมลุงป้อมด้วย แต่จริงเรื่องนี้ลุงป้อมเป็นคนสั่งให้มาพูดแหละครับ เพราะว่าถ้าลุงป้อมไม่สั่งให้พูดสสไผ่ลิกก็คงไม่กล้าจะออกมาพูดแบบนี้หรอกครับ นักข่าวก็ไปถามทำแกล้งโง่ก็ไปถามว่าได้ปรึกษาลุงป้อมยังนะครับ ไผ่ลิกก็บอกว่าก็ไม่ได้ตอบนะว่าปรึกษาไม่ปรึกษาแต่คุยกันคร่าวๆนโยบายที่อยากผลักดันเช่นสปก.ภัยแล้งเพิ่มเบี้ย ยังชีพผู้สูงอายุบัตรประชารัฐก็ได้รับการสนับสนุนจากพรรค เพื่อไทยในการคุยกันรอบแรก นะจึงเชื่อว่าจะผ่าวิกฤตการเมืองและเศรษฐกิจทั้งหมดได้ เขาถามว่าได้ปรึกษาลุงป้อมหรือยังแต่ไผ่ลิกตอบวนมาทางนี้นะครับ แล้วก็ บอกต่อว่า ตนได้รับการประสานงานจากพรรคก้าวไกลช่วยโหวต พูดคำนี้ด้วยนะ ก็เลยไม่แปลกว่าวันนี้พอก็คือว่าถ้าวันนี้พรรคก้าวไกล ยังอยู่เหมือนเดิมยังเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลยังส่ง คุณพิธาเป็นนายกไผ่ลิกก็ คงจะทั้งทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเช่นกันผมแปลความนะคือไม่สนใจหรอกพรรคไหน ใช่ไหมเวลามันสุกงอมแล้ว แล้วก็ถามอีกว่าพลเอกประยุทธ์ ยังอยู่หรือไม่อ้าวคราวนี้ตอบว่าอยู่สิครับ มีเงื่อนไขหรือไม่ไม่มีครับไม่มีเงื่อนไขต้องจะไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลไม่มีเงื่อนไขที่ต้องเป็นรัฐบาลเลย <laughs> แล้วก็นักข่าวก็ยังถามอีกว่า พลเอกประวิตรรับทราบยินยอมแล้วหรือ ไผ่ลิกบอกว่าเราคุยนโยบายกันดีกว่าอ้าว ถามหลายหนนะไม่ตอบเราคุยนโยบายกันดีกว่าหากตั้งรัฐบาลแล้วพรรคเพื่อไทยพร้อมเอานโยบายต่างๆของพรรคมาทำตนเห็นว่าเป็นข้อดีหากเว้นไป10 เดือน สู้มีรัฐบาลดีหรือไม่เราไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อเสนอไม่ต้องแจ้งพรรคเพื่อไทยเราออกมาแบบนี้ย้ำกันไปหมดแล้ว นะก็ไม่ตอบเลยว่า ลุงตู่ว่าลุงป้อมว่าไงนะครับ ก็วนไปวนมาก็แบบเนี้ยก็คือว่าสรุปว่าอย่างเงี้ย สรุปว่ายกมือให้ทั้งพรรค ก็คือรวมเรื่องลุงป้อมด้วยแหละ แล้วก็สรุปว่าไม่ได้ต่อรองไม่ได้เป็นร่วม พรรคเพื่อไทยไม่ให้ไปร่วมรัฐบาลก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน จุดประสงค์คือสสทั้งหมดของพรรคพลังประชารัฐจะยกมือให้กับเพื่อไทย ก็ท่านเองสรุปอย่างนี้เอง สรุปง่ายๆไม่มีอะไรมาก ผมก็ถือว่าพรรคนี้เป็นพรรค ที่ดีที่สุด ในแผ่นดินนี้จริงนะ ยอมอะ ยกมือให้แม้จะไปเป็นฝ่ายค้านไม่มีการต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีไม่มีการต่อรองอะไรเพียงแต่ ให้ทำตามนโยบายที่พรรคพลังประชารัฐได้ให้ไว้ในหาเสียงไว้ถ้าพรรคเพื่อไทยเอาไปทำ ก็โอเคแล้ว โอ้โหสุดยอดจริงๆยอดเยี่ยมมากๆเลย นะไม่มีพรรคการเมืองพรรคไหนที่จะดีเด่นจะสูงส่ง ได้มาก ขนาดนี้ ครับ ตอนนี้ผมก็รอฟังพรรคเพื่อไทยจะออกมายังไงหมอชลน่านจะออกมาพูดอะไรแต่จริงๆว่าผมก็อยากจะบอกผู้มีอำนาจในพรรคเพื่อไทยว่าอย่าให้หมอชลน่านออกมาให้สัมภาษณ์เลย ตอนนี้คือสมองท่านเบลอนะครับท่านก็วนและพูดจาปราศัยในฐานะที่ท่านเป็นนักพูด นักพูดท่านก็คิดว่าพูดแล้วจะโน้มน้าวคนเชื่อได้แต่ยิ่งพูดไปยิ่งเลอะยิ่งพูดไปยิ่งเลอะเทอะยิ่งพูดไปยิ่งเข้าตัวทั้งสิ้น นะครับนักพูดมันก็จะมีดีมีเสียตรงนี้แหละ ถ้าคนไม่ได้เป็นนักพูดเขาก็จะพูดอะไรไปตรงๆอย่างคุณสมศักดิ์เทพสุทินเขาไม่ได้เป็นนักพูดเขามีอะไรก็พูดไปตรงๆหรือ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็เหมือนกันเขาไม่ได้เป็นนักพูด เขาก็จะพูดตรงๆพูดไปจากใจมันก็ฟังแล้วก็เข้าใจง่าย จริงๆนะ ผมก็เกรงว่า หมอชลน่านไปเป็นรัฐมนตรีแล้ว ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ มันจะบริหาร กระทรวงที่ท่านดูแลอยู่ จะได้ไหม เพราะว่าการเป็นนักพูดมันปูทางให้ไปสู่อำนาจ แต่พอไปสู่อำนาจแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นนักพูดต้องเป็นนักธรรม นะ ก็คลิปนี้ ใครจะหาว่าผมประชดประชันพรรคพลังประชารัฐก็ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วผมก็ตั้งใจจะประชดประชันแหละ ว่า แต่ถ้าพรรคประชารัฐเป็นอย่างที่พูดจริงๆที่ยอมยกมือให้แล้วไม่ต้องการตำแหน่งรัฐมนตรีจริงๆไม่ต้องการที่จะยื้อแย่งกระทรวงใหญ่ๆจริงๆโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย ผมก็ถือว่าอันนี้ไม่ได้ประชดประชันนะถือว่าเป็นพรรคที่ดีที่สุด ใน ไม่ใช่ในยุคนี้ ดีที่สุดในประเทศไทยด้วยทีเดียว นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ และผมมีเป็นหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดราชบูรณะมาดูสถานที่ที่จะจัดงานจุดเทียนให้แม่ในวันพรุ่งนี้ 12 สิงหาคมนะครับ จะจุดเทียนเพื่อ เสริมดวงชะตาเสริมบารมีให้กับคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ จริงๆแล้วผมก็จะทำให้คุณแม่ผม ก็เลยบอก พรรคพวกไปด้วยก็ทำพร้อมกันเลยก็เพียงแต่ส่งชื่อนามสกุลคุณแม่และตัวเองมาให้ผมแล้วก็โอนเงินให้ผม เทียนเล่มละ290 บาทมาช่วยในการจัดงานก็เท่านั้นเอง นะครับพระพุทธราชรุ่น666 ปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่นะครับ จ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเกตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้สร้าง แล้วก็มีน้ำหอมครับสายมูเตลูยี่ห้อมนตรานะครับราคา590 บาท พร้อมค่าส่งนะครับติดต่อผมได้3ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็คือ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยช่องทางที่2ก็คือ LINE ช่องทาง3ก็คือโทรศัพท์เบอร์ ID LINE กับเบอร์ศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับท่านที่ยังไม่ได้เข้ามา ดูในช่อง YouTube ก็เข้าไปดูด้วยนะครับชื่อว่ากิจโพสต์แชร์นะดูแล้วก็กดติดตามด้วยกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วย ครับ วันนี้ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน